ให้เขาจะไปเริ่มส่งเอาวันที่หนึ่งที่สองปู่ก็นั่งอัดอย่างเดียวเลย จนผังกระดานมันเติบโตขึ้น ท่านไพเราะก็กลายเป็นสนามบินน้ำไปแล้ว เออขาบวม <laughs> ถ้าหากว่าลูกทำให้ downline ของลูกขาบวม นั่นหมายความว่าธุรกิจของลูกกำลังประสบผลสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่แล้วอะมีความมั่นคงสูงมากเลย นี่แหละคือการทำงาน แล้วอย่างที่คุณหมอเซ็นเตอร์สุพรรณบุรีพูด ถ้าหากว่าเราเข้าใจในเรื่องของแผน ลูกจะทำงานแบบเมามันมากๆ วิธีการในออนไลน์ ลูกไม่สามารถจะไปนั่งเขียนกระดานแล้วก็เปิด เปิดวิดีโอ แล้วก็ให้เขาเห็นในโปรเจคเตอร์ไม่ได้ บางครั้งเราจะต้องใช้จิตวิทยาในการที่จะถ่ายทอดให้กับองค์กร ถ้าหากคนไหนสนใจ อยากจะคีย์ผังกระดานเป็น อยากจะเข้าใจในการวาง วางในเรื่องของ user ว่าสี่คนของเราเนี่ย เราจะวางแบบไหน คะแนนมาอยู่ซ้ายอยู่ขวา L ซ้าย R ขวา เรื่องแผนนี่สำคัญที่สุด เรื่องตัวสินค้าไม่ต้องกลัว มันขายตัวมันเอง ทุกคนสมัครเข้าไปแล้วเนี่ย ได้สินค้ามาใช้ พอมันได้ผลปั๊บ บอกได้เลยว่าเขาอดไม่ได้หรอกที่จะพูดให้คนอื่นฟัง เขาอดไม่ได้ ขนาดเราไปกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยเรายังไปเล่าให้คนอื่นฟังเลย แล้วคนอื่นไปกินก๋วยเตี๋ยว คนที่ได้ตังค์คือเจ้าของร้านไม่ใช่เรา เหมือนกันเลยกับไฮเปลี่ยนแนวคิดใหม่ ถ้าสินค้ามันดีเราไปเล่าให้คนอื่นฟัง แล้วสี่คนของเรานี่แหละ เขาจะก๊อปปี้เรา แต่ถ้าเราไม่มีเวลาที่จะต้องไปเจอกัน ขับรถหามวันหามคืนไอ้ที่ลูกวิ่งไปตลอนตลอนเหมือนขายตรงในสมัยก่อนนั่นน่ะตายมาหมดแล้ว นักธุรกิจพวกนั้นน่ะตายมาหมดแล้วปู่ก็ตายแบบนั้นแหละ ตายเพราะอะไร ค่าใช้จ่ายที่ได้มาจากเดือนหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านเนี่ย มันไปหมดในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการวิ่ง หมดค่าน้ำมันรถ หมดค่าห้องประชุม หมดค่าแจกสินค้า เรียบร้อย พอนั่งทานข้าว สมาชิกสามสิบคนเราจ่ายเอง หมดไปห้าหมื่นสามหมื่นอย่างเงี้ย นี่แหละคือการเป็นผู้นำ แล้วเราก็จะหมดไปหมดไป เชื่อไหม ปู่นั่งทำงานมาสี่ห้าเดือนมาเนี่ยโทรศัพท์ห้าเครื่อง ยอม ยอมให้ประสาทเสีย ยอมให้จอตาเสีย แต่ทำไมปู่ยอม เราต้องทุ่มให้มันเต็มที่ภายในห้าเดือนเนี่ยหกเดือน แล้วให้มันสุดชีวิตไปเลยสามปี แล้วเรามีรายได้หลักหมื่นล้านต่อเดือน ลูกทำได้แน่นอนในหาย ถ้าลูกโฟกัสนะ ลูกต้องการเดือนละหมื่นล้าน ลูกจะต้องจัดการเรื่องแผนอย่างเดียว เราต้องเข้าใจระบบ เอ ไอ ของ High World Shop ว่ามันคืออะไรกันแน่ ปู่วางแผนงานผิดดีนะที่ปู่มีมิ่งขวัญคอยเตือนสติไว้ตลอด เพราะนี่คือบางครั้ง upline downline ในสี่คนติดตัวเนี่ยเราต้องปรึกษากันตลอดเห็นหรือยัง ว่าเราห่างกันไม่ได้เลยสี่คนเนี่ยเราต้องปรึกษากันตลอดถ้าอยากจะโฟกัสกับให้เราต้องปรึกษาคนสี่คนของเรา เราห้าคน เราก็ต้องมาดูเรื่องแผนว่า ถ้าหากว่าเราวางแผนผิด เงินปู่หายไปตั้งสองล้านอยู่ในไฮเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหม ทำไปองค์กรจนสองพันกว่าคนยังไม่ได้ขึ้นตำแหน่ง บอลน่ะ <laughs> งงไหม <coughs> นี่คือสิ่งที่ลูกพลาดไป ไม่ใช่ลูกพลาดอะปู่เนี่ยพลาด เราไม่ได้ใช้ B กับ C แนะนำใครเลย เราก็โฟกัสแต่เรื่อง A อย่างเดียวแนะนำกันเป็นร้อยเป็นพัน แต่ เราไม่ใช้ B กับ C แนะนำใครเลยปัญหาก็เลยเกิดขึ้นยังขึ้นตำแหน่งบอลไม่ได้ มิ่งขวัญเตือนปู่ตั้งแต่วันแรกนะปู่ก็ยังเฉยปู่ก็ยังงงอยู่ยังงงกับชีวิตอยู่ห่วงอะไรรู้ไหมห่วงขยายงานอย่างเดียว แต่ลืมลืมดูตัวเองอ่ะ พอไปดู B กับ C ตายแล้ว แนะนำตรงไม่มีสักคนเลยมิหน้าล่ะมันสามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ขึ้นมาเลย ที่จริงแล้วปู่ขึ้นเป็นโกแล้วจะบอกให้ พอปู่ใส่เข้าไปสี่คนสี่คนกับ B กับ C อ้าว สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเต็มหน้าจอเลย ลูกรู้ไหมเฉพาะค่าบริหารทีมอย่างเดียวเนี่ยเดือนก็ไปปาเข้าไปเป็นหลักแสนแล้วอ่ะ เป็นหลักแสนแล้วอ่ะ แล้ว ทำไมเราไม่เคยสนใจมันตรงนั้นเลยอ่ะ แล้วถ้าหากว่าองค์กรมันแตกไปทั้งหมด สองพัน ล้านคน แล้วเราใช้ B กับ C แนะนำได้ทั้งหมดประมาณ ห้าพัน คน แล้ว ห้าพัน คนมีรายได้เดือนละร้อยล้านอย่างนี้นะ ลูกก็เอาร้อยล้านจะบอกไปคูณกับ ห้าพัน คน แล้วเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ คูณเข้าไปในตำแหน่งไดมอนด์ ลูกว่าเป็นเงินเท่าไหร่แล้วนั่น เอาเฉพาะค่าบริหารทีมอย่างเดียวก็เดือนละเป็นพันล้านแล้วอ่ะ แล้วจับคู่คู่ละร้อยหกสิบบาทนี่นะ วันหนึ่งประมาณเกือบพันล้านคู่ ลูกลองคิดดูว่ามันเป็นเงินเท่าไหร่ แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะ ค่าแนะนำตรงนี่นะยังมีการซื้อกินซื้อใช้ตลอดเลยอย่างปู่เนี่ยเออ อาจารย์นรินทร์ส สบายใจเลยนอนอยู่บ้านเฉยๆก็มีรายได้ เฉพาะเดือนนี้ปู่ซื้อส่วนตัวหมดไปแสนกว่าแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมเวลาเราจะถอนเงินออกจากคำว่ารอถอนเนี่ยเราต้องซื้อแพ็กเกจ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แต่เราเป็นตำแหน่งแค่ member เราเป็นแค่ member หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทอะ แล้วเราก็ถอนได้แค่รอบละหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญเท่านั้น พอเราซื้อไปห้าสิบเหรียญมันก็ดีขึ้นไปหนึ่งร้อยห้าสิบมันก็เหลือแค่ร้อยเดียว อ้าว มันก็กลายไปเป็นเจมส์แค่พันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท สินค้ากองมาเนินเทินทึกอยู่ที่เจม แต่ ทำไมเราไม่โฟกัสไปที่ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท อัปเดตของเราเข้าไปที่ A ให้มันเกิดเป็นเพชร แล้วก็ยังกินสาม on sale ทั่วโลกอีกไปสามร้อยหกสิบวันปู่ก็อัปเดตมันทันทีเลยนี่คือความงงของปู่ พออัปเดตเข้าไปถอนได้ทีละ สามพัน สี่พัน เหรียญ อัปเดตเท่าไหร่นะ ซื้อแพ็กเกจแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทดีดขึ้นไป สามพัน กว่าเหรียญ มันแตกต่างกันเลยพอเราเข้าใจเรื่องแผนเป็นไงถอนเงินได้วันละเป็นแสนเลยตอนนี้ เห็นหรือยัง จากที่ถอนเงินได้ทีละ เจ็ดพัน กว่าบาท ต่อรอบนะ เดี๋ยวนี้ปู่ถอนทีละเป็น สามสี่หมื่น บาทต่อรอบ ลูกลองคิดดูดิว่านั่นคือสิ่งที่ปู่พลาดไป เลยอยากจะบอกให้ลูกทุกคนในห้องว่าไปเคลียร์แผนซะ ไปเข้าห้องเคลียร์แผนกับ upline ซะเขาเรียกว่าผ่าแผน เวลาพูดแผนแต่ละครั้งเนี่ยเวลามันน้อยถ้าอยู่ในห้องของล่าฝันเนี่ยเวลามันน้อย แต่ถ้าหากว่าเรามี center อ่าเดี๋ยวนะแม่พิมพ์เรามี center นะถ้าเป็น center ให้คุณหมอนั่นน่ะ พาสมาชิกที่เป็นผู้นำสี่คน ไม่ว่าจะสี่คนหรือคนที่สนใจนะไปที่ center แล้วไปผ่าแผนให้เขา จับผ่าแผนกันบนกระดานเลยผ่าให้ลึกเข้าไปถึงก้นบึ้งของแผนเลย แล้วทุกคนจะมีกำลังใจมากว่ารู้ว่าเงินมันไหลแบบไหน มันไม่ได้ไหลธรรมดานะฟังให้ดีๆก่อนจบนะ ถ้าหากว่า B มีรายได้ต่อวันนะ เอากันแบบไม่เวอร์นะวันละหนึ่งหมื่นต่อวันเฉพาะ B นะ แล้ว C มีรายได้วันละหนึ่งหมื่นต่อวัน ส่วน A คือผอหัว อี แอล มีรายได้ สองหมื่น ทันทีเลย วันเดียวลูกสามารถโกยเงินได้วันละ สี่หมื่น ต่อวันนี่คือการเริ่มต้น ไปเคลียร์แผนนะลูกปู่ขอฝากไว้แค่นี้ แล้ววันหลังปู่จะมีทีเด็ดเยอะกว่านั้นอีกยังมีอะไรลึกกว่านั้นอีกที่จะเอามาเล่าให้ลูกฟังก็ขอคืนรายการให้กับลูกๆเรียนเชิญครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณปู่อดัมมากนะคะ แล้วก็ ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าเราจะ เลิกตรงเวลา นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ก็จะบอกกับปู่อดัมไว้ล่วงหน้า แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพราะปกติแล้ว ท่านไม่ได้เข้ามาหลายวันแล้วก็เลยวันนี้ ถือโอกาสปีใหม่ก็เลยท่านก็ได้เข้ามา อวยพรในฐานะผู้อาวุโสคนหนึ่งเหมือนกันแล้วก็เป็นคนที่ ทำงานอย่างมุ่งมั่น แล้วก็ ก็ถือว่า เป็นคนคนหนึ่งที่เราก็ควรจะให้มาเป็น มาได้อธิบายให้พวกเราฟังนะคะว่าขั้นตอนการทำงานเป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นช่วงนี้ ก็มีใครถามอะไรหน่อยไหมคะ ค่ะมีใครจะถามอะไรหน่อยไหมคะ อ่าแสดงว่าวันนี้แต่วันนี้นี่ ตอนช่วงของอาจารย์นงรัตน์
เข้าใจหมดแล้ว
เพราะว่าช่วงที่ของท่านอาจารย์นงรัตน์โมปลอดนั้นวันนี้เรารู้สึกว่าเรารุนแรง แล้วเราก็ได้เนื้อความมากขึ้น ก็เป็นอาทิตย์หน้าการเปลี่ยน เปลี่ยนชื่อก็เหมาะเหมาะนะคะเพราะว่า เมื่อแรกๆอ่ะเราก็เป็นชื่อว่าสภากาแฟก็เหมาะสมนะคะเพราะว่า เราเริ่มต้น ทุกอย่างเราเริ่มต้นเหมือนกับว่าเรามาชุมนุมกันมาคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้น นะคะเออมันก็ถูกต้องแต่ตรงนี้
สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ขอ ขออนุญาตขอเบอร์ปู่หน่อยได้ไหมคะ
ได้โลก
เพราะว่า ทำธุรกิจ
ศูนย์ ศูนย์หกสองโลก เอาปากกามาจดทุกคนเลยไม่เข้าใจตรงไหนปรึกษาได้โลก sideline offline เอ่อ downline sideline แล้วก็ข้างไลน์เนี่ยอ่าปรึกษาได้หมดเลยลูก เอ่อปู่ให้ลูกได้หมด
ศูนย์
ศูนย์หกสองลูก
สอง ค่ะ
แล้วก็สองห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
แล้วก็เก้าสามหนึ่งหกลูก อ่าปู่อาดำสองสองเจ็ดหกห้าชลินวัดเคียนลิฟ เลื่อนอย่างเดียว <laughs> อ่ารักลูกทุกคนเท่าฟ้านะครับรักกันให้มากๆลูก sideline offline downline ข้างไลน์ระวังให้ดีนะข้างไลน์ต้องรักรักษากันให้ดีๆในครอบครัวนะข้างไลน์ก็คือคู่สามีภรรยานั่นแหละอ่าดูแลกันนะลูกปีใหม่แล้วสู้ๆไปด้วยกันนะลูกครับ
หนูต่อเอาไว้สามสามรหัส แล้วก็มีใต้ล่างอีกสี่แต่หนูยังตอบต่อไปไม่เป็นนะคะเราจะขอไว้ปรึกษาคุณ
เอาไว้
ปู่นะคะ
ก็น้อง
อ่า
เดี๋ยวก็แป๊บขออนุญาตค่ะ น้องอยู่อยู่ทีมไหนล่ะคะถามนิดนึง
ทีมของคุณ สุพรวรากรนะเขาไม่ทำต่ออะค่ะ แล้วหนูไม่รู้จะต่อยังไงทำไม่ถูก
แล้วแล้วแล้วบนแล้วแล้วแล้วข้างบนของคุณสุพรเนี่ยเป็นใครคะ เป็นต้นสัก
ข้างบนสุพร ก็คุณสุพรเป็นคนแรกต่อเออต่อจากคุณไก่ อรไทยอะค่ะคุณสุพรก็ต่อจากอรไทยค่ะ
น่ารักมากเลยงั้นก็น้องก็ถามท่านอรไทยได้ค่ะเพราะว่าคืออันนี้แม่พิมพ์อยากจะเป็นคนที่ สร้างสันติ นะคะก็หมายความว่า เราอยู่ต้นสังกัดไหนเราถามต้นสังกัดนั้นนะคะจะดีที่สุดค่ะเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าน้องมาถามปู่อดัมหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวปู่อดัมก็คือเขาจะบอกด้วยใจบริสุทธิ์นั่นแหละค่ะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยผลประโยชน์ไม่ได้ก็จริงปู่อดัมไม่ว่าอะไรแต่ไม่อยากให้ ต้นสังกัดหรืออะไรมาต่อว่ากันได้เพราะฉะนั้นหนูถามต้นสังกัดค่ะ อาจจะดีที่สุดค่ะ เพราะว่าทุกคนทุกคนค่ะนะคะหนูหนูถามต้นสังกัดค่ะแล้วก็จริงๆก็ไม่อยากให้ปู่อดัมที่จะคอยรับอาสาช่วยสายอื่นเขาเพราะว่าสายอื่นเขาก็มีต้นสังกัดของเขาอันนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะอันนี้บอกด้วยใจจริงอันนี้บอกด้วยมารยาทของ
อ่ะค่ะ
การทำงานนะคะเพราะฉะนั้นหนูถามต้นเลยค่ะ
คือ หมูต่อคุณสุพรเอ้ยต่อจากใต้ล่างคุณสุพรวรากรตั้งสามร้อยกว่าแล้วแล้วแล้วคุณสุพรเขาไม่ได้ทำตรงนี้เขาไปทำธุรกิจอื่น หนูก็เพ้น
นั่นแหละค่ะไม่เป็นไรเขาเถอะค่ะช่างเขา คนที่แนะนำเรามานั้นเราถือว่าต้องขอบคุณเขาที่ทำให้เราได้รู้จักให้นะคะ แต่ขณะเดียวกัน
ค่ะ
เรายิ่งมีทีมงานถึงสามร้อยกว่าแสดงว่าเราเก่งมาก เรามีศักยภาพเพราะนั้นหนูเข้ามาห้องนี้นะคะถูกต้องข้อหนึ่งข้อสองหนูเข้าห้องคนล่าฝันแล้วมีอะไรสงสัยถามคุณไก่เลยค่ะ ถามคุณไก่เลยเพราะคุณไก่ก็ยังทำงานอยู่นะคะแล้วก็ถ้าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเมื่อถามคุณไก่แล้วไม่ได้เรื่องนะคะ อ่าก็ยังไม่ได้เรื่อง <laughs> ว่าจะเป็นยังไงสงสัยอีกทีก็ปรึกษาอาจารย์นงรัตน์ได้เพราะท่านอาจารย์นงรัตน์ก็เป็นผู้บริหาร ในหนึ่งในสามของบริษัทคือทั้งท่านประธานชัยวัฒน์ทั้งท่านอาจารย์ชัยยาโภคินเจรกุลแล้วก็อาจารย์นงรัตน์โมปลอดแต่ขณะเดียวกันเนี่ย ของน้องไก่เนี่ยท่านก็จะมาสนิทกันกับอาจารย์นงรัตน์เพราะนั้นก็ฝากถามได้นะคะอยากอยากให้ถามทางต้นสังกัดมากกว่าลูกเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหากันในเรื่องของอาจจะถามเฉยๆโดยไม่ได้ไม่มีเจตนาเลยเลยแต่คนเราน่ะมันสามารถคิด คิดหลายเรื่องได้หนูเก่งแล้วลูกหนูมีตั้งสามร้อยคนถือว่าเก่งแล้วค่ะไม่ธรรมดาแล้วเป็นบรอนแล้วด้วย นะคะเพราะนั้นก็ปรึกษาคุณเลย
ไม่ไม่ คือคุณ
เอ่อแม่
มันก็มีสามคนโอ้
แม่แม่แม่พิมพ์คะอย่างนี้ค่ะ ต้องถามว่าพี่คนนี้ติดต่อพี่ไก่ได้ไหม พี่พี่ติดต่อทางพี่ไก่ได้ไหมคะ
ติดต่อทางพี่ไก่ไม่มีเบอร์ค่ะ
นั่นแหละค่ะนี่เลยนี่คือปัญหาค่ะ คือพี่ไก่ไม่เนี่ยเขาพอเขาติดต่อไม่ได้ แล้ววันนี้ขวัญคิดว่าปู่พอปู่พูดเรื่องนี้ พี่เขาก็หาตัวช่วยแล้วว่าเขาจะทำยังไงให้ทีมงานเติบโต ฉะนั้นปัญหาคืออย่างนี้ค่ะงั้นไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพี่พี่อยู่ทีมไหนอยู่กลุ่มไหน หรือว่ามาพี่ทิ้งเบอร์ไว้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวขวัญหาทางติดต่อพี่ไก่ให้โทรกลับไปหาพี่นะคะ พี่มีเบอร์ไหมคะ
แต่ว่า ไม่เป็นไรแต่ว่ามีใครมีไลน์ของคุณไก่เดี๋ยวเดี๋ยวลองโทรหา
ค่ะ อ่ะ อ่าได้พี่งั้นพี่ลองติดต่อกันดูก่อนเนาะแล้วถ้าถ้ามันไม่ได้จริงๆก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะคะเพราะว่าหลายคนที่มีปัญหาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าติดต่อ upline สูงๆไม่ได้หรือว่าติดต่อไปแล้วอ่ายังไม่รับโทรศัพท์หรือไม่โทรกลับซึ่งซึ่งมันทำให้เขาเดินงานต่อไม่ได้นะคะอันอันนี้คือมุมของขวัญนะขวัญไม่ได้บอกว่าใครผิดหรือใครถูกนะคะแต่คิดว่าปัญหามันน่าจะอยู่ที่การติดต่อกันไม่ได้นะคะก็พี่ลองติดต่อดูก่อนนะคะถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองมาแจ้งในที่ประชุมอีกทีนึงเดี๋ยวหาทางช่วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมาก
โอเคค่ะค่ะค่ะ
โอเคดีแล้วลูกดีแล้ว
ขออนุ ขออนุญาตค่ะ
แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะพี่พิมพ์ขออนุญาต
จริงๆนะ ปู่ช่วยไปหลายสายแล้ว ที่แม่ทีมหนีไปหมดไปอยู่บริษัทอื่นนะนะ ก็มีทั้งสายงานก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น downline ของอาจารย์นงรัตน์ของเราเรามี upline สูงคนเดียวกัน แต่นี้เราเป็น sideline เราก็ต้องมีน้ำใจเวลาเขาปรึกษาเราก็ต้องสอนเขาเราก็บอกเขาให้ไปหา upline ที่ผู้แนะนำก็ไม่เจอ ไปหา upline สูงขึ้นไปก็ไม่เจอ ก็ให้ถามขึ้นไปจนถึงท่านประธานท่านประธานก็มีไลน์อยู่แล้วแล้วก็ไลน์ official แล้วก็ไลน์ของบริษัทเนาะแต่นี้เมื่อถามไปแล้วเนี่ยเขาก็จะตอบมาก็มีเจ้าหน้าที่ให้อยู่แล้วแต่นี้ปู่ก็จะสอนในพื้นฐานหนึ่งเราจะต้องปรึกษา upline เป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไป ถ้าไปถามท่านประธานท่านประธานก็ยังตอบไม่ได้ปู่ก็ได้บอกบอกว่าถ้าถ้าทั้งหมดทั้งต้นสายเนี่ยแนะนำเราไม่ได้เราก็ลาออกเลย ก็อะไรทำต่อไปไม่ได้แล้วไม่มีใครปรึกษาเราได้แต่นี้เนี่ย ปรากฏว่าตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นน้องนัท เวลาเขาหมดกำลังใจ เขาโทรมาเขาก็บอกว่าปูหนูจะทำยังไงมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ลูกก็ทำแบบนี้แบบนี้โฟกัสอย่างเดียวแล้วน้องนัทเขาก็สู้ต่อไปจนได้เห็นไหมบางครั้งน้องนัทนี่ท้อมากเลยนะท้อมากเลยท้อประเภทแบบจะลาออกไปจะหยุดเลยปู่ก็บอกไม่ได้ เรามันมาถึงไกล แล้วอ่ะเราเป็นระดับผู้นำแล้วเราก็ต้องสู้ไปด้วยกัน แล้วหลังจากนั้นมีสายงานของอาจารย์บานชื่นเยอะมาก จากชลบุรีบ้างจากภาคอีสานบ้าง ก็มาก็มาปรึกษาอาจารย์บานชื่นก็ปู่ก็บอกว่าให้ไปหาอาจารย์บานชื่น อาจารย์บานชื่นก็ไม่ค่อยได้คุยกันเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้คุยกันแล้วแต่ลูกทีมเนี่ยเขาต้องการทำงาน ปู่ก็สอนไปจนเขาสำเร็จกันไปหลายคนแล้ว อันนี้คือที่สิ่งที่ปู่ให้ลูกๆทุกคนนะเราไม่ได้เลือกชั้นวรรณะแต่วันนี้อยากจะบอกลูกทุกคนว่าไม่ว่าลูกจะอยู่ในสายไหนก็ตามให้รักกันมีอะไรก็ปรึกษากันเพราะอะไรเพราะเราอยู่บ้านหลังคาเดียวกัน แล้วเราก็จะสำเร็จไปด้วยกันโน่นไปเจออยู่บนเวทีโลกนั่นคือความสำเร็จของลูกทุกคนในองค์กรไฮเวิร์ดช็อปก็ขอคืนรายการให้กับทางลูกได้สรุปกันแล้วก็ได้ปิดประชุมได้รีบออกไปหาสมาชิกและนั่งวางแผนงานเชิญครับ
ค่ะน่ารักมากเลยค่ะก็เป็นอันว่า
พี่พิมพ์
เข้าใจแล้ว
ขอเบอร์อาจารย์สมพรหน่อยค่ะพี่พิมพ์
สมพรไหนคะสมพรสมพรไหนคะสม
ที่อยู่ทางชลบุรีอะไรทางเนี้ยค่ะ
ศรีสมพรสอนศรีค่ะ
ค่ะค่ะอยากได้เบอร์ค่ะ
อาจารย์สมพรยังอยู่ไหมคะ
ไม่อยู่แล้วมั้ง ไปไหนไหนละมั้ง
งั้นก็รอ อ่างั้นพรุ่งนี้ก็
อยู่ครับอยู่
มาแล้ว
ใครที่ขอเบอร์จ้าเอ่อใครที่ขอเบอร์ผมมาอาจารย์พิมพ์ใครที่ขอเบอร์ครับ
ค่ะ ก็ ก็ครูมัดแหละค่ะเอาไว้จดไว้แล้วแล้วมันหายไปขอขอใหม่ค่ะ
อ๋อศูนย์เก้าเก้าครับครูมัดครับสี่ศูนย์ห้า
ค่ะ สี่ศูนย์ห้าค่ะ
หกหกแปดหกแปดสองสี่ครับ
หกแปดสองสี่ทวนอีกทีค่ะ
ศูนย์เก้าเก้าสี่ศูนย์ห้าหกแปดสองสี่จ้าโทรได้ทุกสายนะครับไม่ไม่ต้องกลัวนะฮะปรึกษาเรื่องงานของไฮเนี่ยยินดีให้ให้คำปรึกษานะครับให้คำแนะแนวได้ทุกๆท่านเลยนะทุกสายไม่ว่าจะเป็นสายใครนะครับ
ศูนย์เก้า ค่ะ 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 ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะได้แค่นี้แหละค่ะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะโทรค่ะขอบคุณนะคะพี่พิมขอบคุณมากค่ะ
ได้ค่ะงั้นเป็นอันเราเป็นว่างั้นเราสวัสดีกันเนาะ
จ้าจ้า
เราสวัสดีกันเนาะค่ะแล้วพบกันค่ะเย็นนี้พบกันจิตประภัสสรค่ะวันนี้ opp ไม่มีอ่าห้องคนล่าฝันไม่มีนะคะแล้วก็หกโมงครึ่งพรุ่งนี้มาพบกันใหม่สวัสดีมีชัย รุ่งเรือง ร่ำรวยกันทุกคนสุขภาพดีทุกคนที่อยู่ไฮแล้วนี่อิสระภาพทางเวลาอิสรภาพทาง สุขภาพนี่สุดยอดมากที่สำคัญสุข อิสรภาพทางการเงินรวยรวยรวยทุกคนค่ะสวัสดีค่ะปิดห้องประชุมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่พิมพ์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่พิมพ์ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า